สวัสดีครับ อยู่กันที่สนามประชาอุทิศ79นะครับ มาดูตะกร้อคู่นี้ครับ ฝั่งนู้นนะครับค่ายสวนเบญนะครับพี่สมกับน้องปอนนะครับ ฝั่งนี้นะครับพี่เทิดปากน้ำนะครับ
ต้องลองอย่างละ500
จับคู่กับหัวหน้าค่าย79นะครับ ผู้กำกับนะครับท่านผู้กำกับนะครับเสื้อสีเหลืองนะครับ เป็นเหลี่ยมเสือแปรและข้ามนะครับ ระหว่างผู้กำกับกับพี่สมนะครับ อ๋อครับตรงนี้ครับ
อยากเตะกับเอ็ดมินนะครับ
นี่ครับค่ายสวนเบญครับ
อยากเตะกับเอ็ดมินครับ
นี่นะครับ เอาละครับตอนแต้มตอนนี้นะครับ5 เท่านะครับ เอาครับป๋าเปิดพี่เทิดยกเข้าไปครับตีหัว บอลเกี่ยวแล้วครับ โอ้โหเอาละครับ ขึ้นนำแล้วครับ6-5ครับตอนนี้ครับ วันนี้นักกีฬาเยอะนะครับนี่ครับมี2สนามนะครับ ค่ายสวนเบญก็มานะครับ นี่ครับ ค่ายราชบุรีนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับสนาม79นะครับ เอาพี่เทิดเกี่ยวแล้วครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นไปครับ ไอ เสียแล้วครับลูกนี้ครับโดนตัวครับ สวัสดีพี่เต๋าชุมแพนะครับ ว่างๆก็เข้ามาซ้อมได้นะครับพี่เต๋าครับ เอาละครับ5-6บอลเปิดยกขึ้นมาครับพี่สมครับ แต่ยอดพี่เทิดเกี่ยวแล้วครับยกขึ้นไปครับซันแบ็คครับ เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ ท่านผู้กำกับครับหัวหน้าค่าย79นะครับเตะดีมากครับ เดียวกับแอดบัวขาวหน่อยครับโอ้พี่เต๋าครับคนละเบียดครับสู้ไม่ได้ครับ <laughs> สู้พี่เต๋าไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ เอ้า พี่เทิดครับลูกนี้เป็นแต้มแล้วครับยกขึ้นไปครับ เรียบร้อยแล้วครับเอาแล้วครับขึ้นนำแล้วครับ7-6ครับตอนนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ นี่ครับสนาม79ครับวันนี้ครับมีนักตะกร้อเดินสายเข้ามานะครับ เยอะนะครับวันนี้ครับ มีค่ายราชบุรีค่ายสวนเบญนะครับ แต้มตอนนี้นะครับ ฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ฝั่งพี่เทิดนะครับนำ7-6ครับ
ได้ไหม ที่ไหน ที่มันมีของ
สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ7-6 พี่เทิดเสิร์ฟครับ
พี่รออยู่นี่ก็ได้โอเค
เอาละครับพี่สมเปิดบอลชงขึ้นไปครับทำไงปาดเรียบร้อยดีครับ เอาละครับ นักกีฬาท่านใดว่างก็เรียนเชิญนะครับวันนี้จะมีนักตะกร้อหลายๆค่ายนะครับอยู่กันครบนะครับ เอาละครับพี่เทิดเปิดยกขึ้นมาครับป๋าครับ เรียบร้อยเหมือนกันครับ
ไม่ เดี๋ยวเราจะเตะลูกนี้เดี๋ยวพี่ไปฉีกขาให้ไม่ได้
7-6พี่เทิดเสิร์ฟครับเสิร์ฟยอดพี่สมเปิด ยกขึ้นมาครับปาดหนักๆครับลูกนี้ครับพี่สมครับ นี่ครับหัวหน้าค่ายเคดีก็อยู่นะครับป่าพงครับเสื้อสีฟ้านะครับ ก็อยู่นะครับซ้อมอยู่สนามนู้นนะครับ นักกีฬาท่านใดว่างก็เข้ามาซ้อมได้ครับอาจเรียมซ้อมได้นะครับมีนักกีฬาหลายค่ายนะครับอยู่ที่นี่นะครับ ออครับเจนางเสิร์ฟออครับลูกนี้ครับ โอ้7-6ครับพี่เทิดเสิร์ฟครับ เสิร์ฟโยงมา ออครับลูกนี้ครับ6-7เอาละครับพี่เทิดเปิด ยกขึ้นมาครับป๋าครับเตะหนักๆครับลูกนี้ครับเอาละครับ
นี่เสิร์ฟ100ไม่เก้าเป็น300ดิ
7-6ครับเอาละครับพี่เทิดเสิร์ฟครับ เสิร์ฟเข้าช่องกลางบอลเปิดยกขึ้นมาครับพี่สมปาใส่เน็ตครับโอ้โหลูกนี้ครับ ปาใส่เน็ตเต็มๆนะครับเอาละครับ แต้มตอนนี้นะครับ8-6ครับ8-6พี่เทิดเสิร์ฟโยงมาโอ้โหครับลูกนี้ครับ เอาละครับ เอากรรมการชี้ลงแล้วครับตรงนี้ครับ <laughs> เอาละครับ9-6ครับเอาละครับ พี่เทิดเสิร์ฟไปไหน ตรงกลางครับพี่สมเปิด บอลลงขึ้นมาครับ ปาดครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับเจนางจะเป็นคนเสิร์ฟให้นะครับนี่ครับเจนางยืนอยู่นะครับรอเสิร์ฟนะครับ เจนางจะเป็นคนเสิร์ฟนะครับ ล็อกเหลี่ยมเจนางเสิร์ฟนะครับ6-9ครับเจนางเสิร์ฟไป พี่เทิดเปิดยกขึ้นมาครับ แต่ยอดครับโอ้โห ลูกนี้ครับลูกเก่งของป่านะครับลูกนี้ครับ ลูกแต่ยอดเลยครับ ซ้อมด้วยกันบ่อยครับรู้ครับ เอาละครับ9-6พี่เทิดเสิร์ฟยกมาพี่สมเปิด บอลยกขึ้นไปครับ เอ้าพี่เทิดเกี่ยวนะครับลูกนี้เป็นแต้มไหมครับป๋าเตะยังไงยาวๆเตะยอดอีกแล้วครับโดดไปครับลูกนี้โอ้ น่าเสียดายมากครับตะข้ามมาก็น่าจะได้แต้มนะครับ โอ้โหเตะเบาเกินครับลูกนี้ครับ วันนี้นะก็เดินสายนะครับเข้ามาที่สนามประชาอุทิศ79นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
เนี่ยไหมมันมืดสนิทก่อน
6-9เอ้าเปิดกับหลังครับพี่เทิดจะไงยกขึ้นมาได้ครับป๋าเตะของมา เอาละครับบอลเปิดยกขึ้นไปครับพี่สมปาดโอ้ยเรียบร้อยครับลูกนี้ครับ
ลิงว่าไงจ๊ะ แม่งไหน
เอาละครับไล่กันไปหนึ่งแต้มครับ7-9ครับเจนางเสิร์ฟครับ พี่เทิดเอาละครับเปิดยกขึ้นมาครับป๋าเตะเรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยแล้วครับลูกนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับลูกนี้ครับ นี่ครับไกลเยอะนะครับวันนี้ครับนี่นะครับสนามนู้นก็ซ้อมกันอยู่นะครับ หัวหน้าค่ายเจเจก็ซ้อมอยู่นะครับ นี่ครับถ่ายดูบรรยากาศนะครับ ค่ายสวนเบญก็อยู่กันเยอะครับวันนี้ครับ9-7พี่เทิดเสิร์ฟครับ เอ้าเปิดซ้ายครับ ตีหัวโอ้โหเกี่ยวไม่ติดครับพรุ่งนี้ครับ <laughs> นี่นะครับเจนางรอเสิร์ฟนะครับ ล็อกเหลี่ยมให้เจนางเสิร์ฟนะครับฝั่งนี้ฝั่งนู้นครับ7-9ครับเจนางเสิร์ฟไปครับ ป๋าเปิด พี่เทิดเอาแล้วครับยังได้ครับตีหัวแล้วครับตรงนี้ตีได้หัวครับแก้ได้แค่ข้ามหัวครับ
ตรงนี้เปิดหรอวะ
เอาขึ้นไปซื้ออันเลยขึ้นไปซื้ออันเลย เอาครับเจนางดีใจครับลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับ8-9ครับเจนางเสิร์ฟครับ โอ้เสิร์ฟทันหัวเนมอีก เอาละครับโอ้โหลูกนี้ครับเตะดีครับเจนางถือว่าเสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับตัดหัวเน็ตไปนะครับ เอาละครับวันนี้น่าจะมีหลายๆคู่นะครับ เพราะว่านักกีฬาอยู่กันเยอะครับวันนี้ครับ9-8พี่สมเปิด ยกขึ้นไปครับปาดใส่เน็ตครับยกต่ำครับ โอ้โหลูกนี้ครับบอลยกต่ำนะครับพี่สมปาดไม่ทันครับลูกนี้ครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับอยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับ เอาครับบอลเปิด ยกขึ้นไปครับพี่สมปาดเรียบร้อยครับตรงนี้ครับ เอาละครับแต้มตอนนี้นะครับ8-10นะครับ เจนางเสิร์ฟออกเยอะเลยครับตรงนี้ครับโอ้ <laughs> 10-8ครับ พี่เทิดเสิร์ฟครับ เอาเสิร์ฟซ้ายเปิด เอาล้นแล้วครับล้นแล้วครับเป็นสกอร์ครับป๋าเตะ ไปยังไงครับเร็วนี้เอาแล้วครับ เอายังได้ครับยังได้ครับเอายังได้ครับ เอายังไงเอา พี่สมโอ้ ปอนครับ ปอนยังไม่กลับที่ครับลูกนี้ครับ โอ้เพราะว่าเสียหลักครับลูกนี้ครับปอนครับ กลับมาไปไม่ทันครับ เอาละครับขึ้น11แล้วครับ
โอ้ยจะหงายท้องใจอ่ะ
สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับอยู่กันที่สนามประชาอุทิศ79นะครับอยู่กับ ผมนะครับตะกร้อไฮไลท์ครับแอดมินบัวขาวครับเอาละครับเปิดพี่สมเปิดครับยกขึ้นไปครับ โอ้โหลูกนี้จ่อหัวเน็ตครับ เอาละครับเกม13มีดิวนะครับ8-11เปิดยกขึ้นไปเอ้ายกไปไหนครับยกห่างครับป๋าแก้เข้ามา เอาครับเป็นแต้มไหมครับลูกนี้ครับ เรียบร้อยครับโอ้โหครับ9-11ครับ เอาละครับเจนางรอเสิร์ฟครับนี่นะครับเสิร์ฟไปไหนครับ ฝั่งนู้นล็อกเดี่ยวไม่เจนางเป็นคนเสิร์ฟนะครับ9-11เอาละครับเสิร์ฟใส่เน็ตครับตรงนี้ครับ เอาละครับ11-9ครับ11-9พี่เทิดเสิร์ฟ อ๋อพี่สมเปิด ยกขึ้นไปครับ โอ้ยล้นโอ้โหไม่มีใครไปเปิดครับลูกนี้ครับน่าเสียดายมากครับ บอลชงล้นนะครับลูกนี้ครับ โอ้โหเอาละครับ9-11พี่เทิดเปิด ยกขึ้นไปครับ โดนเกี่ยวครับลูกนี้ครับ โอ้โห10-11ครับ โดนเกี่ยวครับ เอาละครับเจนางครับนี่แหละครับรอเสียบครับ เอาละครับ 10-11 เจนางเสือไปไหนครับลูกนี้ป๋าเปิด เอายากนะครับไงตีหัวได้แก้ข้ามมาครับ โอ้โหเอาละครับเอาล้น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 แล้วครับป๋าเตะยังไงเอาตีหัวอีกแล้วครับโอ้โห ล้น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 ยังล้นเหมือนเดิมครับปอนจงล้นเอาละครับไปในแต้มกับฝั่งนี้ครับปอนจงล้น2 ครั้งครับ โอ้โหล้นแบบไม่น่าเชื่อครับ2 ครั้งครับ ล้น2 ครั้งติดแล้วครับปอนครับ โอ้โหเอาละครับ ยังตีเสมอไม่ได้นะครับ ฝั่งนู้นฝั่งเจ้าบ้านยังนำอยู่นะครับ11-10ครับ สวัสดีท่านที่มารับชมนะครับอยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับ อยู่กันที่สนามประชาอุทิศ79นะครับวันนี้มีค่ายสวนเบญนะครับนักกีฬาค่ายสวนเบญเข้ามากันเยอะนะครับ แล้วก็มีค่ายราชบุรีนะครับอยู่กันครบนะครับ11-10 เกม13มินิครับพีเตอร์เสิร์ฟไปไหน พี่สมเปิด โอ้โห ปาดมาเข้าตัวเลยครับตรงนี้ครับ
เจ๊จะตั้งใจ100%นะแต่ว่าต้องไปฝั่งนี้ อยากจอด ไหม
เอาละครับเจนางเสิร์ฟครับ10-11 เปิด ยกขึ้นมาครับเคลียร์แล้วครับลูกนี้ครับโอ้โห เอาละครับสูสีมากครับคู่นี้ครับ11-10ครับ จะออกฝั่งไหนครับตะกร้อครับเกม13มินิวนะครับ11-10เอาพี่สมเปิดบอลยกยังไง โอ้โหยกสวยมากครับลูกนี้ครับ
ร่องเดียวเก็บเรา
เอาครับเปิด ยกขึ้นมาครับ โอ้โหเตะฉีกแล้วครับลูกนี้ครับฉีกดีครับลูกนี้ครับ นะครับเสื้อเหลืองนะครับหัวหน้าค่าย79นะครับ ป่าพุ่มกับนะครับท่านพุ่มกับนะครับหัวหน้าค่าย79นะครับวันนี้ลงสนามเองเลยครับ แลกข้างกับพี่สมสวนเบนครับ11-10พีเตอร์เซิร์ฟ เปิด เอ้าล้น เอ้าโดนเกี่ยวป่าเกี่ยวได้ครับยกขึ้นมา เตะโอ้โห สุดยอดมากครับลูกนี้ครับป่าครับ โอ้ท่านผู้กำกับเกี่ยวลูกนี้ครับ เอาละครับขึ้นแท่นแล้วครับ12-10ครับ เอาละครับ12-10ครับแต้มเดียวเกมครับ พีเตอร์เสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับ ลูกเดียวเกมครับเสียไปเลยช่องกลาง บอลเปิดยกขึ้นมาครับพี่สมเอาห่างแล้วครับลูกนี้ปาดโดนเกี่ยวแล้วครับยกห่างครับเตะยังไงเตะชี้มาโอ้บอลเกี่ยวหลังเท้า เอาล้นโอ้โหพอดีเป๊ะเลยครับไม่เกมครับ โอ้โหบอลสุดยอดเลยครับลูกนี้ครับเกี่ยวหลังเท้าได้ไงครับลูกนี้ครับ ต้องบอกว่าป๋าเตะฉีกแล้วนะครับเตะฉีกมาทางขวานะครับแต่โดนหลังเท้าครับบอลเกี่ยวหลังเท้าเฉยเลยครับ อ๋อครับยังไม่เกมครับ เจนางเสิร์ฟครับโอ้โหยังปิดเกมไม่ได้ครับฝั่งเจ้าบ้านครับ10-12ป๋าเปิดเอาลากเล่นเองนะครับอันตรายแล้วครับลูกนี้ เอายังไงบอลทันไหมยังทันครับ โอ้โหเอาแล้วครับ เปิดไม่ออกครับลูกนี้ต้องลากเล่นเองครับป๋าครับเตะวัดเลยครับลูกนี้ครับ โอ้โห แต้มเดียวเกมครับ12-10เสิร์ฟไปไหนครับพี่เทิดครับเสิร์ฟยอด เปิด ยกขึ้นมาครับ เกี่ยวแล้วครับเกี่ยวแล้วครับยกห่างครับเอ้าไปโอ้พี่เทิดยกห่างโดนเกี่ยวไหมเกี่ยวยังเกี่ยว เอ้า โอ้โห ลูกสุดท้ายครับไม่เกมครับยกห่างครับ โอ้โหยังไม่เกมนะครับยังปิดเกมไม่ได้นะครับตอนนี้ครับ โอ้โห10-12ครับ น่าจะเกมไม่เกมนะครับโอ้โหฝั่งเจ้าบ้านยังปิดเกมไม่ได้ครับ เจนางเสิร์ฟครับ10-12เจนางเสิร์ฟไปไหนพี่เทิดครับเปิด ยกขึ้นมาครับสวยงามลูกนี้เขี่ยด้วยโอ้ ลงครับลูกนี้ลงครับลงนะครับ เอาละครับกรรมการชี้ลงนะครับ เอาละครับยัง ไม่ขึ้นแต้มนะครับ ออกครับลูกนี้ครับเอายังปิดเกมไม่อยู่ครับยังปิดเกมไม่ได้ครับ <laughs> ตะกร้อเข้านะครับตะกร้อเข้านะครับ เอาละครับ เจนางเสียไปไหนครับลูกนี้ครับ10-12พี่เทิดเปิด ยกขึ้นมาครับสวยงามครับลูกนี้หวดนะครับลูกนี้บอลเกี่ยวโอ้ โอ้โหยังได้ครับ ขึ้น11-12แล้วครับตอนนี้ครับ โอ้โหครับ เอาละครับ11-12ครับ11-12เกม13นะครับ11-12เปิด ยกขึ้นมาครับป๋าต้องหัวนะครับลูกนี้หัวนะครับเอ้ายังเกี่ยวได้ครับ เอาล้นยกบอลยกล้นครับบอลยกล้นไปพี่เทิดยกขึ้นมาป๋าเตะยอดเรียบร้อยครับลูกนี้ครับเอาละครับยังตีเสมอไม่ได้ครับลูกนี้ปอนครับยกล้นอีกแล้วครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ เอายังตีเสมอไม่ได้นะครับฝั่งนู้นก็ยังปิดเกมไม่ได้นะครับ ต่างฝ่ายต่างก็มีโอกาสนะครับ เอาละครับ12-11ครับโอ้โหมันมากครับเกมนี้ครับต้องบอกว่ามันมากครับ บีบหัวใจครับเอาละครับ12-11พีเตอร์เสิร์ฟไปไหนครับลูกสุดท้ายครับเอาละครับตะกร้อเข้าอีกแล้วครับ แต้มเดียวเกมครับ12-11เอ้า เปิด โอ้โห เอาละครับฝั่งนี้ก็ไม่ยอมครับล็อกแล้วครับตอนนี้ครับ เอาละครับเจนางครับเจนางจะเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับ11-12ครับ พีเทิร์ดเปิดเอาครับไปไกลแล้วครับไปไกลแล้วครับโดนเกี่ยวด้วยโอ้โห12 เท่าครับ ตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับฝั่งทีมเยือนครับ โอ้โหตะกร้อครับอะไรเกิดขึ้นได้นะครับ12 เท่านะครับเอาละครับตีเสมอแล้วครับ เอาพีเตอร์เปิด ยกขึ้นมาครับเตะหัวนะครับเอาโดนเกี่ยวโอ้โห เอาพีเตอร์เกี่ยวยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับ โอ้โหโดนตัวครับลูกนี้ครับโดนตัวนะครับ โดนตัวพีเตอร์นะครับ เป็นอันว่านะครับฝั่งทีมเยือนครับโอ้โหชนะไป13-12ครับ มันมากครับ เบียดเข้าป้ายได้สำเร็จนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศครับ คนเยอะนะครับนี่ครับค่ายราชบุรีก็อยู่กันครบนะครับ นี่ครับค่ายสวนเบญครับก็จะไลฟ์สดคู่ต่อไปนะครับ นี่นะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดคู่ต่อไปนะครับเป็นนั้นว่าฝั่งสวนเบญครับพลิกชนะไปด้วยสกอร์นะครับ13-12ครับ สวัสดีครับ